เขาก็บ่เห็นตลาดตัว
สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องอีสานบุกนะคะ มื้อนี้ อยู่กันที่เชียงใหม่นะคะ พี่น้อง กาดเมืองใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาหาซื้อของกลับบ้านนะคะ นี่เราไปเบิ้งน้ำกันนะคะว่ามีอย่าง พวกผักพวกผลไม้มันถึกนะคะอยู่นี่แล้วก็เป็นของภาคเหนือนะคะแบบว่าที่บ้านเขามันแพงคักอะเนาะพี่น้องไปเบิ้งน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องเป็นแบบว่าขายทรงผักค่ะ นี่ค่ะ100นี่คือถุงใหญ่ๆนี่เบิดถุงเลยนะคะ นี่ค่ะ ประกาศ50 บาทค่ะ มีด้านงามๆเลยค่ะ ถุงละ50อันกองละ20ค่ะเอาไปเบิ้งอีกเรื่อยๆค่ะ มะเขือเทศถุงละ40ค่ะถุงละ40 50นะคะ อันนี้ก็เป็น ตอนกลางคืนนะคะ6 ทุ่ม ประมาณ6 ทุ่มค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อ นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศ พี่น้องมั้งค่ะผักงามมากเลยค่ะ พวกสลัด สลัดงามมากเลยค่ะผักกาดแก้ว นี่ค่ะ
ต้นหอม
ก็มาส่งใหม่ๆเลยค่ะ สลัด
ก็ใครลงแต่บ้านไปดิ
ค่ะ สดๆนี่ค่ะ ที่เขาที่ซื้อ ต้นหอมญี่ปุ่นและต้นหอม ที่มันเป็นอันใหญ่ๆนะคะ อันนี้ขายยังไงคะ
โล50 บาท ถุงละ450
ค่ะ
อือหือ
นี่ซื้ออันนี้โลนึงค่ะพี่น้อง ไปผัดหรือว่าไปต้มมาม่าก็แซ่บค่ะ นี่ค่ะผักเมืองหนาว แต่สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ เพิ่งลงมาส่งเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็อยู่กับน้องแพรวาคือเก่า ต้นหอมค่ะโลหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องได้บักลายเลยผักสวยๆเลยค่ะ ราคาถูกๆมีแตงกวาญี่ปุ่น นี่ค่ะ ผัก กวางตุ้งถุงละ80พี่น้องได้หลายค่ะ สะอ่อนค่ะ <laughs> ผักแมว นะคะ
ที่ไออาเอิญมาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเจ้า
อันนี้บัวหิมะโลละ20ค่ะพี่น้อง อาจจะซื้อเป็นถุงแต่ไม่เห็นคนขายค่ะ นี่ถุงละ180บัวหิมะซื้อไปฝาก ทางบ้านค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นตลาดขายส่งนะคะพี่น้องเมืองละมัดละ10 บาท20 บาทกล่องหนึ่ง ขายเซค่ะ ถ้าจะขายยามมื้อคืนนะคะดึกๆ ผักเริ่มมาส่งค่ะตอนดึกๆ บรรยากาศ หัวไชเท้าย่างสวยเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตลาดผัก นะคะ เชียงใหม่เลยค่ะพี่น้อง กาดเมืองใหม่ เขาเริ่มมาส่งผัก ลงมาจากดอย10 บาท20 บาทค่ะพี่น้องงามมากเลยผัก นี่ค่ะ บรอกโคลี20มีเห็ดพร้อมค่ะ ถ้าจะขายเป็นถุงนะคะพวกนั้นยกถุงไปเลยถูกลงอีกค่ะยกถุง
เอาอันนี้เหรอ
ก็แบบถุงละ40ค่ะนี่
เอาอันนี้ เอา
ขายเซ
เอาโลนึง
นี่ค่ะซื้อโซลันเต่าค่ะ โลละ50 บาท
ที่อยากซื้อสอง ไปบ้านเขา โลละ600อ่ะ
ค่ะ50เรียบร้อย <laughs> นี่ค่ะ พวกผัก นี่50เห็ดค่ะ เห็ดนางฟ้าเหรอ นางฟ้า
50 บาทเจ้าเลยค่ะ
30 50ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อากาศก็หนาวหนาวค่ะ อากาศหนาว นี่จ้ะ คะน้ากวางตุ้ง อย่างค่ะคะน้าฮ่องกงใช่ไหม อันนี้คะน้าฮ่องกงค่ะ อุ้ยเห็ดอันนี้ แซ่บมากเลยค่ะพี่น้อง เห็ดแชมปิญอง แอนโนโบลาพี่น้อง นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวซิซื้ออันนี้ นี่ค่ะพี่น้อง50 บาทค่ะนี่ถุงหนึ่ง ถุงละ50บ่ค่อยมีเลยค่ะอยู่ภาคเหนือค่อยมี เห็ดอันนี้แซ่บด้วยค่ะ เอา2ถุงเลยค่ะ ไม่ใช่ช่องงามมากเลยค่ะพี่น้อง
30 บาท30
ว้าวค่ะ พริกค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะพี่น้องสองข้างทางจะ ขายผักหมดเลยค่ะ ทั้งสองข้างทาง นี่ผักผลไม้ค่ะ พี่น้อง ผักมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็ถุงละ70อาจจะซื้อกะหล่ำเจดีค่ะไปผัดน้ำปลา กับ มะเขือยาว
เต็มบ้านเต็มเลี้ยงเลย
ซื้อของเต็มรถเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้โอ้นะลืมเบิ้ง นี่ค่ะ ของเยอะเลยค่ะ นี่ พี่น้องฮู้บ่เท่าใด40 บาทค่ะ ยกถุงเลยค่ะ ยกถุง สี่โอ้บ่แม่น อันนี้30 บาท อันนั้น70 บาทเป็น100เต็มท้ายกระบะค่ะซื้อของเบิดบ่พอ200นี่ค่ะ วันนี้ก็ที่ไปนอนมื้อเช้าก็สิกลับบ้านทำผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบุกเนี่ยเด้อค่ะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่เด้อค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ